ของ The Times Higher Education World University Rankings ประจำปี 2012-2013 เป็นที่น่าสนใจตรงที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี เป็นมหาวิทยาลัยเดียวนะฮะที่ติดอันดับ 400 อันดับคืออยู่ในอันดับที่
305 อยู่ในช่วง 351 ถึง 400 ค่ะ คืออยู่ ค่ะ
389 นะฮะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี นะครับแสดงความยินดีด้วย
แต่ว่าปีนี้ทางจุฬากับมหิดลซึ่งปีที่แล้วติดอันดับปีนี้ไม่ติดนะคะก็ได้รับคำชี้แจงว่าคืองานวิจัยของจุฬาจริงๆเนี่ยไม่ได้ลดน้อยลงมีคำอธิบายว่าอย่างนั้นเพียงแต่ว่าเน้นไปทางสายศิลปศาสตร์กับสังคมศาสตร์ค่อนข้างมากอาจจะไม่ตรงกับหลักเกณฑ์ในการจัดอันดับแล้วก็มีเรื่องของงบสนับสนุนมหาวิทยาลัยด้วยเกี่ยวกับเรื่องของงานวิจัยที่ถูกตัดงบไป2ปีติดกันนะคะ
ตัดงบด้วยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้5อันดับดีที่สุดในโลกอันดับ1สถาบันเทคโนโลยีแห่งแคลิฟอร์เนียของสหรัฐอันดับ2มหาวิทยาลัยออกฟอร์ดของสหราชอาณาจักรอันดับ3มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดในสหรัฐ อันดับ4มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดในสหรัฐและอันดับ5
สถาบันเทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์ในสหรัฐค่ะ
5อันดับดีที่สุดในเอเชียมีอันดับ27
อันดับที่ 27 เป็นมหาวิทยาลัยโตเกียวของญี่ปุ่น 29 มหาวิทยาลัยแห่งชาติสิงคโปร์นะคะมหาวิทยาลัยฮ่องกงอยู่ในอันดับ 35 มหาวิทยาลัยปักกิ่งของจีนอันดับที่ 46 แล้วก็มหาวิทยาลัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีโปฮังของเกาหลีใต้อยู่อันดับที่ 50 ค่ะ
และประเทศไทย
389 มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีค่ะ
นี่เขาก็จัดอันดับเป็นประจำนะครับ มาดูฮะคุณพ่อมือใหม่ชาวอังกฤษประดิษฐ์รถเข็นเด็กติดสปีดวิ่งด้วยความเร็ว 50 กิโล